จะมาส่งการบ้านเรื่อง ไม่อยากให้เปลี่ยนตาราง คือว่าช่วงหลังนี้นะคะ ก็จัดตารางกับลูกสาวว่าเราจะต้องไปทำธุระที่ไหนยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ มันก็มีเหตุจำเป็นว่าลูกสาวต้องไปหาคุณหมอฟันบ้าง ไปหาคุณหมอร่างกายบ้างอย่างนี้นะคะ ก็เลยมันต้องเปลี่ยนตาราง เราก็มีความอยากจะพาเขาไปตามพุทธสถานต่างๆอย่างนี้ แล้วก็พาเขาไปเยี่ยมคุณป้า ทีนี้ลูกสาวบอกว่าไม่ได้หนูนัดหมอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ มันก็มีความคิดว่า เอ้ยทำไมมันต้องเปลี่ยนด้วยเราคุยกันเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ มันก็รู้สึกทุกข์ในใจนะ มันก็เลยสวนหมัดไปว่า เออ ลูกเขาก็มีตารางของเขา แกก็ไม่ต้องเอาชีวิตไปแขวนกับเขาไปซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแผนไม่ได้เนี่ยมันจะทุกข์นะคะ เราก็เลยสวนหมัดตัวเองว่าโอเค งั้นเราปล่อยให้ลูก ไปตามอิสระเขาจะไปเขานัดคุณหมอยังไง ถ้าเขาไปกับเราได้ก็ไป เขาไปกับเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทุกข์มันก็เบาบางลงนะ แต่มันก็เห็นความอยากไอ้ตัวนี้ว่า เออ มันยังมีอยู่นะที่เราอยากจะได้ดีดั่งใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูรุ ก็ สรุปแล้วความทุกข์ก็คือมันเบาบางลงจากเมื่อก่อนเยอะแล้วเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเออต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่มันยังมีตัวนี้อยู่ก็เยอะพอสมควรค่ะครูรุ ก็เอามารายงานการบ้านค่ะว่าเออมันไม่อยากเอาแผนที่มันตั้งไว้เอาวางเลย <laughs> แต่จริงๆเราต้องวางแผนที่ตั้งเอาไว้อะได้ให้ได้ทั้งหมด แต่ที่สิ่งที่ดีขึ้นที่เห็นก็คือว่า เรามีการคุยกันที่มากขึ้น แล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันที่มากขึ้นค่ะครูรุประมาณนี้ค่ะ
อ้าวสาธุ สุขใจ ถ้าตารางไม่เปลี่ยน
สุขใจ ใช่ค่ะ
แล้วยังไงถ้าตารางไม่เปลี่ยนมันจะได้อะไร
มันก็ได้ไปตามดั่งใจแล้วกิเลสจะโต <laughs> กิเลสก็จะโต
อ้าวไหนจะพาเขาลดกิเลสไม่ใช่เหรอ
อืมค่ะใช่ค่ะ
จะพาเขาไปเพื่อพาเขาลดกิเลสไม่ใช่เหรอ หืม
ใช่ค่ะใช่
แล้วเรา
แล้วเรากิเลสโตเนี่ยเขาก็กิเลสโตเออ
นั่นไง เราต้องเอาสุขทุกข์มาเจรไน
ค่ะ
ส่วนที่ไปพิจารณาว่าลูกเขาก็เป็นของเขาเขาก็ไปตามของเขา อันนั้นมันเป็นเหตุการณ์ไง เราต้องเอาคู่ทุกข์มาถามเออ
อืม
เราต้องการตามตารางตามตารางแล้วไงเราจะได้พาลูกไปพุทธสถานต่างๆแล้วไง ลูกจะได้ฟังธรรมฟังธรรมแล้วไงฟังธรรมจะได้พ้นทุกข์ แล้วตอนนี้พ้นทุกข์หรือเพิ่มทุกข์
ตอนนี้เพิ่มทุกข์ค่ะครูรุ
อ้าว เอาแล้วเป้าที่เองคิดว่าจะพ้นทุกข์ แล้วแต่ปัจจุบันมันไม่ได้ตามที่เองคิด ถ้าความคิดนั้นมาจากเอง เองว่ามันจะพ้นทุกข์ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เออ ในเมื่อตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ นี่ไงมาทำความพ้นทุกข์ตามตารางนี่ไง ก็ตารางเราเป้าหมายคือต้องการพาลูกและเราพ้นทุกข์ ก็นี่ไงทำตามตารางแล้วไง คือเห็นเองไง
อืม ใช่ใช่ค่ะถูกแล้วค่ะครูรุต้องสวนมันไอ้คำที่มันตรงๆอ่ะมันต้องแบบคำที่มันตรงๆแบบนี้ค่ะครูรุ
ถูกเปล่า ใช่เพราะว่าป้าผาสุกไปแต่ข้างนอกไง ไปลูกต้องไปทำฟันอย่างง้นก็ปล่อยไว้เป็นตามกรรมของลูกเห็นไหม แต่กรรมของเราอ่ะ กรรมของเราคือมันเจอของดีแล้วเราได้ทำตามเป้าหมายของตารางแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะเป้าคือต้องการพาลูกและเราไปฟังธรรมะจะได้เอามาลดทุกข์ แต่ตอนนี้มันทุกข์มันเห็นตามเป้าแล้วนี่ ส่วนลูกจะไปไหนเรื่องของลูกแต่เป้าเราตอนนี้เราเห็นตามเป้าแล้วนี่
ค่ะครูรุใช่ใช่ อืมค่ะ
สำเร็จได้ยัง
สำเร็จแล้วต้องยินดี ค่ะ
เออเป้าเราต้องการพาลูกไปฟังธรรมลูกจะได้พ้นทุกข์แต่เรายังไม่พ้นทุกข์แต่ตอนนี้เราเห็นทุกข์แล้วนี่เป้าตามตารางเราได้แล้วนี่ ควรจะเยอะ
อืมค่ะครูรุ
เราได้เป้าตามตารางแล้วเพราะเป้าหมายเราต้องการพาลูกและเราพ้นทุกข์ตอนนี้เราเห็นทุกข์โอ้กำลังจะพ้นทุกข์แล้วนี่
โอเคค่ะครูรุเข้าใจแล้วค่ะชัดแล้วค่ะ
เก็ตได้นะเก็ตแล้วนะ
เห็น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 ชัดเห็นชัดแล้วค่ะครูรุ
นั่นแหละไอ้กิเลสที่เหลือต้องเอาไปบอกมัน โอ้เป้า
อืม
นี่ไงเราได้เป้าตามที่เราตั้งแล้วนี่ แต่ถ้าไปตามเป้าที่เองตั้ง อุ้ยไม่ได้แบบนั้นน่ะแบบนั้นผิดตารางพุทธะเป็นตารางผีแบบนั้นน่ะ ถูกเปล่า
อืมถูกแล้วถูกแล้วค่ะครูรุ
ตารางผีขังทุกข์ไว้อะแต่ตารางพุทธะเนี่ยเออรู้คนขังสุข
อ่า
อะไรนะ
รู้ทุกขังสัตว์
หนังสือของหลวงปู่
รู้ทุกขังสัตว์
รู้ทุกข์ขังสัตว์ นี่เราเห็นทุกข์แล้วนี่ โอ้เราสำเร็จตามตารางแล้วนี่นี่ไงความสำเร็จของตารางอยู่ตรงไม่ได้ดั่งใจนี่แหละถูกหรือเปล่า
ถูกแล้วกูรู้ ตอนนี้กิเลสมันโอเคแล้วค่ะมันโอเคแล้วมันเห็นแล้วว่าเออต้องพูดยังไง พอมันเห็นมันชัดมันก็โอเคแล้วค่ะครูรู้
เออ
เออ
มันไม่เถียงแล้วใช่ไหม
อย่างน้อยเห็นคือเห็นทุกข์แล้วเห็นทุกข์แล้วก็ดีมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอจัดการ
ก็สำเร็จแล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ
อืม นี่เห็นไหม
เออ
การที่ไม่
ใช่ใช่
ถ้าเราใช้ผัสสะเปลือง เราก็จะไปเอาตารางเอาเหตุการณ์ข้างนอกมาเสพ เสพความได้ดั่งใจ ว่าจะต้องเป็นตามเราที่เราตามที่เราวางแผน แต่ถ้าเราใช้ผัสสะมาเป็นปัญญาโอ้แผนที่วางสำเร็จแล้วนี่ เพราะเป้าสูงสุดคือต้องการไปฟังธรรมไปพบหมู่มิตรดีหมู่มิตรดีคือทั้งหมดทั้งสิ้น ของการพาเราไปสู่ทางพ้นทุกข์ถูกไหม
ถูกค่ะ
ตอนนี้เราเห็นทุกข์แล้วนี่เรากำลังจะ ไปสู่ทางพ้นทุกข์แล้วนี่นี่คือความสำเร็จสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตารางพุทธะอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นเป็นตารางผีเรื่องอะไรจะเดินตามเอง พอข้าพ้นทุกข์เวลาลูกทุกข์ข้าก็สอนลูกได้เพราะข้าสอนตัวเองได้แล้ว
อืม
จริงหรือเปล่า
จริงเลยค่ะครูรุขอบคุณครูรุมากค่ะครูรุขยายนิดเดียวมันชัดเลย
เองอะ เออเห็นไหมแล้วเองก็จะไปเอาสุขน้อยๆสุขน้อยๆทำตามตารางตารางผีเหรอ
ค่ะครูรุ
ฮะ สุขน้อยๆแล้วก็พอไม่ได้ตามตารางก็ทุกข์นานๆสุขน้อยๆทุกข์นานๆ
อืมไม่เอาค่ะคุณ เอาไม่เอา
คุ้มค่าที่ไหนอ่ะ เอาตารางที่ไม่ได้ดั่งใจนี่แหละ นี่แหละคือทางพ้นทุกข์ของเรา สุขยั่งยืนกว่า เห็นไหมพอไม่ได้ดั่งใจก็ไม่ทุกข์ เห็นไหมนี่คือส่วนลูกเหรอ ก็แน่นอนลูกยังกินเนื้อสัตว์จะไปพุทธสถานบ่อยๆ <laughs> จะเป็นไปได้ไหม
<laughs> เป็นไปไม่ได้ค่ะ
แต่เราเนี่ยเราไปได้ เพราะเรา ลดกิเลสแล้วเราไม่กินเนื้อสัตว์แล้วมันเป็นสมบัติเรา มันไม่ใช่สมบัติลูกถึงแม้เป็นแม่ลูกไปด้วยกันมันไม่ได้เพราะมันสมบัติของใครก็ของใคร เองอย่าพอเหงอว่าเราไปทุกครั้งต้องมีลูกไปทุกครั้งไม่ใช่สมบัติเขามันไม่ได้สมบัติเราได้ เองอย่ามาโง่หน่อยเลยว่าเราจะต้องพาลูกไปได้ตลอดมันไม่มีทางจริงเปล่า
จริงค่ะครูรุ
เออต่อให้เองวางแผนให้ตายก็มันไม่ใช่สมบัติเขาแล้วเองก็มานั่งทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเองโลภ
อ่า
โลภอยากให้เขาได้สมบัติเกินจริง
เออ <laughs> แล้วก็โง่ด้วย
มันไม่ใช่สมบัติเขาแต่มันเป็นสม้บัติเราที่เราต้องเห็นทุกข์
โอ ย ค่ะครูรุ
เข้าใจเปล่าโลภ
เข้าใจแล้ว
โลภอยากให้เกิดดีเกินบารมีของเขาและเกินบารมีของตัวเอง ทั้งที่แทนที่ตัวเองจะสร้างบารมีคือเอากุศลมาทำกุศล เอาผัสสะมาทำยามาทำปัญญา นี่เอาผัสสะไปทำปัญหาแล้วก็โทษว่าเอ้ยทำไมก็ต้องไปทำโน่นทำนี่ ไปแต่เหตุการณ์มันนะวิบาก11ประการเล่นงานมันก็เลยมองไม่เห็นทุกข์ชัดอะดิ
อืม ค่ะ โอ้โห
กินผัสสะให้เป็น
อืม เออรู้แล้วค่ะครูรุทราบแล้วค่ะ จริงๆต้องยินดีเพราะว่าเรา
เอง ไหม
ได้เห็นทุกข์โอ้ย
เออ
ค่ะ
เห็นไหมนั่นแหละกิเลสมันก็หลอกเราทุกเส้นทางนั่นแหละอ้าว ถ้าพ้นทุกข์แล้วก็ผาสุกยั่งยืนชื่อผาสุกไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ค่ะครูต้องพยายามค่ะครูตอนนี้ชัดนะคะว่าไอ้ตัวที่เราจะอยากได้เนี่ย
อืม
มันโลภบวกหลงบวกโง่ค่ะครู ตอนนี้ก็มันก็ได้รับปัญญาแล้วค่ะ
เออทั้งโลภทั้งหลง อ้าวสาธุอ้าวใครจะพูดอะไรไหมเชิญ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณครูรุมากค่ะ
อืม อ้าวใครจะเติม
ดีใจด้วยนะคะสุกไม่ไปเป็นตามแผนแล้วนะ
อนุโมทนาค่ะ ผาสุข
นักวางแผนแล้วไม่ได้
ค่ะ
<laughs> เย่เย่เห็นทุกแล้วดีใจด้วยจ้า
ยินดีที่ไม่ได้ดังใจแล้วค่ะครูรุขอบคุณค่ะพี่จิ๋ว
ส่งกำลังใจให้จ้า
ให้จะเอาเบาจะหนักเอยให้อะไรนะให้ถ้าให้แล้วจะเบาถ้าเอาแล้วมันจะหนักค่ะ <laughs> เนี่ยแหละจะไปเอาจาก
ใช่เลยค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่ออน
อนุโมทนาสาธุกับพี่ผาสุกค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องกบสู้ไปด้วยกันนะลูกอยู่ลูกนี่อายุก็ไม่ห่างกันมากยังคิดจะไปหาน้องกบเลยเนี่ย
เอาละค่ะ มา
เออ
ค่ะ
ค่ะไปมีโอกาสพาไปนะอืมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
อนุโมทนาค่ะ
อนุโมทนา
ผาสุขนะคะสู้ๆ
ค่ะผาสุกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เอขอบคุณค่ะอา
ขอบคุณการบ้าน
อนุโมทนาด้วยนะคะน้องผาสุก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าแอขอบคุณค่ะป้าเพ็ญศรี ขอบคุณค่ะอาปุ๋ย
อนุโมทนาและคุณผาสุขนะคะสู้ๆต่อไปด้วยกันลูก
ขอบคุณค่ะป้าแน่งน้อยขอบคุณค่ะระลึกถึงนะคะป้าแน่งน้อย
<laughs> ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอ้ นานแล้วไม่ได้เจอตรง ค่ะ
<laughs>
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ และเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะน้องผาสุก
ขอบคุณค่ะอานพชุลีสู้ไปด้วยกันนะคะวันก่อนยังไม่มีโอกาสคุยกันเลย <laughs> กำลังพาลูกกลับพอดี
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องผาสุกค่ะ
ขอบคุณค่ะป้ารีสู้ไปด้วยกันค่ะ บึมบึมเลย
อ้าว
กำลังใจให้ป้าผาสุกค่ะสู้ๆค่ะ
ค่ะครูรู้เห็น ขอบคุณค่ะพี่แป้น เรียกตามคนอื่นนะเรียกพี่แป้นนะ
ส่งกำลังใจให้อาผาสุกค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะหมู่มิตรดีค่ะ
ความ เป็นแม่ ความเป็นแม่เป็นภรรยาหรือเป็นลูก ถ้าเราแข็งแรงนะ เราจะช่วยคนในครอบครัวเราได้เยอะมากเลย ทำไมขวัญจึงเอาตัวเองเข้ามาก่อน ส่วนลูกพ่อบ้านเนี่ยขวัญไม่ได้รีบเขานะ เพราะเขายังเสพกิเลสเต็มไปหมดเลย ถ้าขวัญมัวแต่รอแบกคนอื่นขวัญไม่มีทางมาถึงวันเนี้ย เพราะว่า เราห่วงเขาแล้วเราก็แทนที่เราจะไปเราก็รอเขา แต่วิบากมันยังไม่ได้ใช่รอบของเขา ดังนั้นขวัญก็เลยว่าเอาตัวเองก่อนละกันขวัญก็เอาตัวเองมาเรียนรู้ พอขวัญแข็งแรงปุ๊บ เขาก็แข็งแรงกับเรา แต่เขาอาจจะยังไม่เข้าหมู่ แต่จิตวิญญาณเขาจะรู้ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงแล้วมีอะไรเขาจะปรึกษาเรา ทีนี้เราก็จะมีปัญญา เขาเรียกว่าเราเพิ่มศีลไว้รอเขาเราก็จะมีปัญญาบอกเขาว่าถ้ากิเลสเขาเป็นอย่างนี้ เราจะสอนเขายังไง อย่างเงี้ย ทำยังไงก็ได้ให้เราแข็งแรงก่อน เราจะไปก็ได้ลูกไม่ไปตามตารางแม้ลูกไปไม่ได้เราก็ไปก็ได้
ค่ะ
เนี่ยพอเราแข็งแรงปั๊บ
ค่ะรู้
จะมั่นคง มันจะมั่นคงพวกเราสังเกตนะ เด็กๆที่เข้ามาโรงเรียนเราอ่ะ ถ้าแม่อ่อนแอเด็กจะเข้ามาไม่ได้ แม้เด็กเขาจะมีภูมิของเขา แม้เด็กเขาจะอยากลดกิเลสแต่ถ้าแม่อ่อนแอเด็กจะไม่ค่อยเข้า เพราะเขาเห็นโมเดลจากแม่ จากผู้ปกครอง เห็นไหม ดังนั้นถ้าผู้ปกครองแข็งแรง เด็กเขาอยู่ในองค์ประกอบนี้เขาเห็นเราเข้าทุกวันเขาเห็นเราไปหาหมู่เป็นประจำ ถ้าเราแข็งแรงอ่ะ เขาจะเริ่มแข็งแรงคู่กับเราด้วย เนี่ยพวกเราจะเห็นองค์ประกอบเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนของหนูหรือ ผู้ใหญ่วัยรุ่นเองก็ตามอยากให้ลูกบรรลุธรรมอยากให้ลูกเจริญ แต่แม่ไม่แข็งแรงอ่ะ มันดึงกันขึ้นมาไม่ได้ ดังนั้นพวกเราจงทำความผาสุกที่ตนนี่แหละ แล้วก็ช่วยคนรอบข้างเราเมื่อเขาศรัทธา ส่วนเมื่อใดที่วิบากเขา
อืม
มันไม่ใช่รอบของเขา เราต้องยินดีให้เขาเรียนรู้ทุกตามรอบของเขาก่อน ส่วนเราก็ยินดีเรียนรู้ทางพ้นทุกข์ตามรอบของเราที่เรากำลังเห็นทุกข์ก่อน นี่แหละคือการเพิ่มศีลไว้รอ คือการกินผัสสาหารให้เป็นประโยชน์สูงสุดโอ้นี่แผนนี้ทำให้เราเห็นทุกข์ได้ สุดยอดของแผนคือเราได้พบความทางผาสุกยั่งยืนรอเราแล้ว ใกล้ตื้นเข้ามาแล้วด้วยแต่เราไม่เห็น เรากลับไปเห็นแต่ว่าจะช่วยลูกให้พ้นทุกข์จะช่วยลูกให้พ้นทุกข์เห็นไหม เราเห็นไกลตัว แต่ใกล้ตัวเรากำลังจะพ้นทุกข์แล้วเพราะทุกข์มันตีตื้นขึ้นมาแล้วเราไม่เห็น มันก็เลยน้อยใจมันก็เลยมีหมาน้อยว่าไม่ได้ตามแผนเนี่ยความโง่เขาเรียกว่าเอาผัสสะมาทำปัญหาให้ตัวเอง นอกจากปัญหาให้ตัวเองไม่ว่าเผลอๆจะต้องไปบีบคอลูกทำไมต้องไปอย่างงู้นอย่างนี้อีกนี่แม่เซตไว้แล้ว ก็จะเอาไปทำปัญหาปัญหามันก็จะเกิดความ อะไรเนี่ยมันจะเกิดความช่องเขาเรียกความไม่เข้าใจกันในครอบครัวไปอีก เห็นไหมเพราะใจเรามันเป็นปัญหามันยึดว่ามันต้องได้ตามที่มันยึด ทั้งๆที่มันลืมไปว่าเป้าของมันคือต้องการพาเราและลูกไปพบมิตรดีจะได้พ้นทุกข์ แต่ลืมไปว่าตอนนี้เรากำลังเห็นทุกข์เรากำลังจะพ้นทุกข์แล้ว
อืม
แต่เรากลับไม่คว้าแต่กลับจะไปคว้าตามตารางให้ได้ เห็นไหมไปคว้าข้างนอก
อืม
แต่ลืมคว้าข้างในกินผัสสะไม่เป็น กินเปลือง เห็นไหม อันนี้กินเป็นหรือยังทีนี้
อินเป็นแล้วค่ะครูรู้เข้าใจแล้วค่ะครูรู้ โอ้มันเหมือนบททบทวนธรรมเลย
โอเค
มันชัดแล้วค่ะครูรุ คือว่ามันก็เหมือนกับครูรุว่าถ้าเรารอเขาอ่ะมันจะดึงให้เราช้าจริงๆ เพราะฉะนั้นก็คือว่าองค์ประกอบใดที่ได้ก็ได้คือไม่ยึดมั่นถือได้องค์ประกอบใดที่ไม่ได้เราก็ต้องไปก่อนค่ะครูรุ
มันอ่อนแอรู้ไหมอ่ะเหมือนขวัญทำไมขวัญไม่รอน้องบุญขวัญไปตั้งแต่น้องบุญอายุกี่ขวบใหม่ๆนู้นแบเบาะนู้น พอคลอดถึงยังกินนมอยู่เลยขวัญไปที่หลวงปู่อ่ะ ขวัญไปตลอดเลยน้องบุญไปด้วยหรือน้องมายไปด้วยไม่ไปด้วยขวัญไม่ได้สนใจไงเพราะขวัญทุกข์ คืนขวัญอยู่ขวัญก็ช่วยเขาไม่ได้ช่วยตัวเองก็ไม่ได้เป็นเตี้ยอุ้มค่อม ก็เรื่องอะไรขวัญจะอยู่ขวัญก็พลากให้ได้มากที่สุด ยิ่งมีจังหวะขวัญจะรีบพลากเลยนะขวัญจะบอกให้ขวัญไม่ได้รีบชวนเขามานะ เพราะขวัญรู้ว่ามันเขายังกินเนื้อสัตว์เขายังเสพกิเลสกันเต็มเลยขวัญดึงเขาไม่ได้กำลังขวัญไม่พอ ขวัญต้องรีบพรากตัวเองไปหาหมู่ก่อน เพื่อให้ตัวเองแข็งแรงพอแข็งแรงแล้วค่อยกลับมาช่วยเขาเป็นช็อตๆไป ขวัญจะขยันพลากเลยยิ่งป้าผาสุกมีโอกาสเนี่ยลูกโตขนาดนี้แล้ว ป้าผาสุกพลากได้ไปเลยไปเลยพอเราแข็งแรงแข็งแรงเมื่อไหร่ที่ลูกเขาพร้อม เราก็ดึงเขาง่ายเพราะกิเลสเราลดลงไว้รอเขาแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะครูรุ
ไม่ต้องจำเป็นต้องไปกับเขาตลอดเวลาหรอกไม่จำเป็น เอาเรานี่แหละไปก่อน เผลอๆถ้าเรา เอาเขาไปตอนที่เขายังทิฏฐิไม่มากพอเขาจะไปเพ่งโทษ ทุกครั้งที่เขาไปอ่ะกิเลสมันงานถนัดของมันคือเพ่งโทษ จะเพ่งโทษคนนั้นเพ่งโทษคนนี้ ทุกครั้งที่เขาไปกับเราเขาจะเกิดการเพ่งโทษพอเพ่งโทษเขาจะห่างเราไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆเพราะเขาไปเพ่งโทษคนมีศีล ถ้าเป็นไปได้ถ้าขนาดเขาพร้อมไปนะเขายินดีไปเขายังไปเพ่งโทษคนนั้นคนนี้เลยถ้าเขาไปด้วยความไม่ยินดีเพราะเขามีตารางอื่นเขายิ่งจะไปเพ่งโทษตั้งแต่เราเพ่งโทษคนนั้นคนนี้ เขายิ่งจะห่างเราออกไปเรื่อยเพราะเขาเพ่งโทษเสร็จเขาไม่ได้ล้างนี่ เขาเพ่งโทษเสร็จเขาเก็บไว้เก็บไว้มันก็เป็นสมบัติมันก็จะเป็นวิบาก11ประการของเขาที่เขาสะสมการเพ่งโทษไว้ มันยิ่งจะห่างจากเราไปเรื่อยเข้าใจนะ
เข้าใจแล้วค่ะครูรุ
อันนี้คือเป็นภัยนะ คือเป็นภัยมหาศาลเพราะเราก็แข็งไม่แข็งแรงแล้วพอเขาเพ่งโทษตัวเราก็ไม่แข็งแรงเขาก็ไม่แข็งแรงเราจะดึงเขายังไง มันก็ยิ่งช้าไปอีกขวัญจึงไม่รีบที่จะพาคนในครอบครัวไป ขนาดเขาขอไปเนี่ยก็โอเคแล้วเขายังมีเพ่งโทษในนั้นในนี้จึงต้องสอนกันเพราะเขาตั้งใจไปไง แต่ถ้าเขาไม่ตั้งใจไปเนี่ยปล่อยให้มันรอรอบของเขาเถอะ แต่รอบของเรามาแล้วจงคว้ารอบของเราก่อน โอเคไหม
เข้าใจแล้วค่ะครูรุ ค่ะครูรุ
อืม
สบายใจแล้วค่ะครูรุ
อืมโอเคสบายใจแล้ว
อืม
อันนี้ก็จะเรื่องราวนี้ก็จะ ฝากถึงทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ด้วย25 คนเนี่ย24 คนเนี่ย ขนาดพวกเรากันเองอยู่รอบในกันเอง
อันนี้จริงนะคะคุณรู้
เออ
อันนี้จริงเพราะว่าออนก็เมื่อก่อนเนาะตอนโอ้โหใหม่ๆนี่ก็อยากจะให้ลูกไปอยากให้คนนั้นคนนี้ไป จนแบบว่าลูกมันบอกว่าถ้าแม่มานะช่วยบอกเลยนะว่า คือแบบคือเขาไม่พูดกับเราแล้วอ่ะ มันจะเป็นสภาวะนั้นเลยตอนหลังนี่ออนก็เลยไม่อะเขาไม่ไปไม่เป็นไรเราไป
อืม
ออนก็ไปด้วยตัวเองนะคะตอนเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ออนก็มาเห็นองค์ประกอบว่าเราจัดองค์ประกอบอะไรให้เราก็เอามาทำที่บ้านไงฮะ เราก็เอามาทำที่บ้าน
อืม
เขาก็ซึมซับไปนะ ตอนนี้แม่ก็มาทำน้องก็มาทำ
อืม
แล้วเขาก็พยายามดัดแปลงเมนูโน่นนี่ทำยังไงเด็กจะกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาคิดของเขาอ่ะ มันเป็นที่เราเข้มแข็งพอที่จะไป เอาตัวเราเข้ามาหมู่แล้วก็ฝึกที่เราแล้วก็ยอมแล้วก็กล้าที่จะให้คนในบ้านของเราเนี่ย ให้เขาเป็นไป ตามสภาวะของเขาที่เขาจะรับได้นะคะ
อืม
เราไม่ไปบีบบังคับเขาเหมือนเมื่อก่อน ตอนแรกเราบีบบังคับยิ่งบีบเราก็ยิ่งทุกข์ เราน่ะทุกข์
อืม
เขาก็ดูมีความสุขมีความสุขเลยคุณรู้
อืม
เราน่ะทุกข์
อืม
เราไปเอาเพ่งแต่ความไม่ดีไงคะเราไปเพ่งว่าโอ้ยเนี่ย ดูสิเนี่ย สนองกิเลสกันทำอันโน้นอันนี้กินเนื้อสัตว์กินอะไรของเขากันไปใช่ไหม เราก็ไปว่าเขา
อืม
นั่นแหละ สรุปแล้วเราน่ะทุกข์เอง พึ่งเขาก็ไม่ได้ตนเองก็พึ่งตนเองไม่ได้สรุปแล้วไม่ได้พาใครไป
อืม
ไหนเลยพากันลงแต่นรก ตอนหลังมาเฮ้ยไม่ได้ มาฝึกใหม่เพราะมันทุกข์เกินทนแล้วมันต้องมาฝึกยอมแล้วทีนี้ ฝึกยอมแล้วค่ะยอมฟังเขาพอเราฟังเขาเราก็เห็นโอ้องค์ประกอบของเขานะเขาก็เห็นนะว่าสิ่งที่เราทำนะดี
อืม
แต่มันยังไม่ใช่ภาวะที่เขาจะทำได้ค่ะแต่เราทำให้เขาดูเขาก็รับได้ในส่วนที่เขารับได้พอไปไปมามา เขาเข้ามาทำค่ะตอนนี้ นั่นแหละมันก็เลยว่าอ๋อมันไปบีบบังคับใครให้บรรลุธรรมก็ไม่ได้เนาะ จะไปเอาให้ได้ดั่งใจเรามันไม่ได้อะค่ะ คนที่ทุกข์ก็คือเราพอเราเห็นทุกข์แล้วเรามาแก้ที่เราเราก็ยอมที่กล้าที่จะ step back ก้าวออกมา ถอยหลังออกมาสักหน่อย ยอมให้เขาได้ แสดงแล้วเราก็ช่วยได้ในส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะเป็นเหมือนกับว่าเราคอยดูว่าส่วนไหนที่เขาให้เราช่วยก็ช่วยถ้าเขาไม่ให้เราช่วยเราก็ยินดีที่จะวางนะคะอืม ค่ะคุณรู้ของพี่ออนก็มีสภาวะตรงเนี้ยค่ะค่ะ
สาธุ นี่แหละอันที่เรียกว่าอย่าเสียเวลาไปแบกคนกิเลสหนาที่ยังขุนไม่ขึ้น เห็นไหม เนี่ยคำคมเนี้ย พวกเราจะได้ตระหนักเพราะคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้นคนแรกคือเรา ที่เราจะไปเอาดีจากเขาเห็นไหมเสียเวลาทั้งเราเสียเวลาทั้งเขา แทนที่เราจะมาขุนเราก่อนใช่ไหมเพราะเราเห็นกิเลสแล้วแต่เราเป้าเราไม่ชัดแต่เราจะไปแบกข้างนอก เพราะอยากให้คนอื่น ไปฟังธรรมได้พ้นทุกข์เห็นไหม กิเลสหนาอยู่ในเราเราก็ขุนไม่ขึ้นเพราะเราเป้าเพี้ยนเป้าผิด นะดังนั้นอุ้ยตายแล้ว เราต้องโอ้นี่ผิดศีลนี่ พอมันทุกข์มันหดหู่ปุ๊บเราต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาโอ้นี่มันผิดศีลนี่ยิ่งคิดยิ่งผิดศีลโอ้ตายแล้วนี่มันเป็นพลังผิดศีลนี่โอ้ เราเป็นคนกิเลสหนาที่จะไปขุนคนอื่นนี่หว่าโอ้เราขุนตัวเองก่อนดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะปลอดภัยเราก็จะปลอดภัย เพราะเราหลงไง มันหลงที่จะไปขุนคนกิเลสหนาที่ยังขุนไม่ขึ้น แล้วเราก็เลยขุนตัวเองไม่ขึ้น เนี่ยทำที่บรรลุแล้วเสื่อม นะเสื่อมไปเอาเหตุการณ์นอก จนกว่าจะมีมิตรดีคอยเปิดตาให้ อย่างเงี้ย เราก็จะไม่หลง ไม่ขโมยไม่ผิดศีลทั้ง5ข้อด้วย เบียดเบียนตัวเองขโมยอยากให้เกิดดีต่อเขาต่อเราทั้งที่ บารมีมันยังไม่ใช่อ่ะ มันเกินบารมีเขาเกินบารมีเราที่เราจะขุนทั้งเขาและเรา มันขโมยอยากให้เกิดดีอยากเอาสมบัติดีไปให้เขาซึ่งยังไม่ใช่เวลาของเขา คุณขโมยเพราะคุณ ติดดีอ่ะข้อ3อ่ะติดดี ติดดีจนชั่ว ติดดีจนวางดีไม่ได้แล้วก็ทุกข์ แล้วก็พูด ให้ตัวเองทุกข์อ่ะขยันพูดให้ตัวเองทุกข์อ่ะ ทำไมเราไม่ได้ตามที่เราวางไว้ขยันพูดให้ตัวเองทุกข์เพราะว่าหลงทั้งหมดที่เล่ามา พอคุณผิดศีล5ข้อแล้วคุณจะพ้นทุกข์ไหนอ่ะคุณก็พ้นทุกข์ไม่ได้คุณก็โง่นะคุณใช้ผัสสะเปลืองแทนที่ลูกเข้ามาช่วยเราเพราะเขาไม่ได้ตอบสนองกิเลสเรา
ค่ะ
แทนที่ดีเหมือนกันลูกไปทำฟันงั้นแม่ไปวัด แม่ไปหามิตรดีก่อนแล้วกันลูกไปทำฟันก่อน พอโตแล้วนี่ต่างคนต่างไปไม่ต้องไปงองแง เราก็ไม่งองแงลูกก็ไม่งองแงงั้นแม่ไปวัดนะลูกไปทำฟันแล้วกัน ก็ไม่เห็นแปลก อย่างเงี้ยเข้าใจไหม จบนะ
เข้าใจแล้วค่ะครูรู้เข้าใจแล้วค่ะครูรู้ เดี๋ยวต้องไปฝึกต่อค่ะแต่มันชัดแล้วค่ะครูรู้ตอนนี้ยินดีแล้วค่ะ
อืม
ยินดีแล้วก็ให้เขาไปตามทางเอ้ยตามที่เขาจะต้องไปจัดการแล้วเราก็ไปตามที่เราจะต้องจัดการค่ะครูรู้
อืม